คันหรือเปล่าที่นี่มีใครคันหรือเปล่า คันหรือเปล่าเจ๊เพน เจ๊เพนคันหรือเปล่า คันแหละดูออกนะ มาเร็วกลับบ้านกัน หายคันยัง
มัม ดะ ยะยะ
จ้าเอ๋น้องจ้าเอ๋เจ๊เพนไหม จ้าเอ๋ไหม เจ๊เพนกลับบ้านกัน
ยะ
เร็วไปกินสับปะรดกันเร็ว
มาไม่ใจ
ไปหม่ำมัมกันเร็ว หายคันยัง ยังไม่จบยังไม่จบ